พอแต่ชโนเอา เขาบวชได้อยู่บ่
ผัก มีแล้วบ่
ใส่เสื้อได้
ยัง
สลัดสลัด
เอาไปยังอ่ะ เอาบ่
อืม ลำถุงหนึ่ง
ข่อยเอาลงก่อนเด้อจะอย่าลืมจ่ายเงินเพิ่นไหน
ไม่ได้จะมีได้
<laughs>
นี่ให้เราเอาลงก็เด้อ
ลำถุงหนึ่ง
ขายได้มา
สบาย
สามสิบ
สามสิบ
จะปลูกเองมั้นี่
ปลูกเอง
ฮะ
ปลูกเอง
เออ สามถุง สามถุงเนาะ
อ่า
เอาสามถุงนี่ละสามถุงก็เก้าสิบมัน
เอาไว้ด้วยตามดู
บ่จอยมาหิ้ว เอาพี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนกลับมาช่วงเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าช่วงหกโมงสิบนาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะถือว่าต้องขอบคุณขอบคุณทั้งเอ้ยจูดี้เพิ่นเด้นี่พี่น้องเนาะซื้อมุงเพิ่นซื้อมุงมาให้พอน้องแฝด พอได้เบิ่งพี่น้องเนาะ ดีใจหลาย เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายภาพบรรยากาศอ่าตอนงาน อ่า ในบ้านเบาลีนี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวอัปเดตไปก่อน นี่เด้ เดี๋ยวสิไปหาเอาน้ำเอาในอีกพี่น้องเนาะไปซอยกันพี่น้องเอ้ยน้ำสิหมดเดี๋ยวสิเอ่อ บ่พอกันกินพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ละสิเอาตุกใหญ่พร้อมตุกน้อยพร้อมทักทายสบายดี พากันมาอยู่แต่หวานนี่ละพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็บ่ได้เมื่อทีมงานกะมา อยู่นำกันนั่นล่ะเนาะทีมงานแบบทีมงานกันแต่แท้ก็มีกันห้าคนนั่นแหละพี่น้องเนาะมีทางบ่าวจอยบ่าวเวียงไซบ่าวบอสบ่าวดิที่ว่าบ่ถิ่มกันนี่ไปนำกันแต่ใดมานะพี่น้องเอ้ยที่ว่าฮักแพงกัน <sighs> เนาะ นี่ล่ะ แขกคนเพิ่นก็ได้ นี่ถ่ายในงานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิอัปเดตลงไปเรื่อยๆพอน้องแฟดก็ได้เนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวทักทายสบายดีน้องชายล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้า กราบสบายดี
อ้าวจะได้แช่น้ำ
สบายดี แม่แช่น้ำเย็นสู่
แช่น้ำเย็นนี่
คนมาชาวเวียกชาวงานกิน
แขกคนเนาะ ไปให้แขกกิน
จะเป็นน้ำตุ๊กน้อยนะ
สบายเนาะ
แม่
พอดีสบายเด้
มาจับออกมาจับออกตกเลย
แม่นพอดีกินบาทหนึ่งเนาะ
แม่ตุ๊กน้อยพอดีกินบาทหนึ่งแค่นเข้าง่าย
<laughs> น้ำก้อนเฮายัง
ยังบ่หลายบ่
ยังบ่หลายเนาะ จะสิไปเย็นบ่แห้งแล้วซะนะ อึ๊บ เต็ม เรียบร้อย โอเคพี่น้องเนาะ อ้าวเบิดบ่บ่ใจ อ้าวพี่น้องเอ้ยไปเอาน้ำ
โอ้บ่าวจ้อยออกงานเองบ่
อ๋อจ้อยออกงานเอง
อ้าวผมขอบใจหลายๆสู่คู่สู่คน
เอาเนาะพูด อืมคุณน้อยคือว่าสิสั่งอยู่ว่าซั่นสองร้อยแพ็คว่ะ
ทำอะไรชื่อมาเลยบ่ ไปต้องสั่งบ่
ต้องสั่งบ่
เขามาส่งบ่คือว่าแน่นะ
เฮ้ยบ่ฮู้คือกันเลยโรงงานใกล้บ่แถวนี้ โรงนาวโรงงานน้ำดื่ม อยู่ใกล้ๆนี่นะบ่ไกลนะ
บ้านแถวนี้เนาะ
แม่น เอาพี่น้องจะไปเอาน้ำว่าสิเข้าเซนูพี่น้องเนาะ ไปซื้อเครื่องซื้อของหั่นนะ อ่า
โอ้
โห
น้ำน้ำขวดน้อยเขามาส่งให้พี่บ่ เออ
สิ
รูปแล้วมันมีห้าน จะซื้อจะทีนะคือเปิดโทรศัพท์มาถือก็จะถือ
ฮัดโต สีหน้าสีตายังอันนั่นอยู่ ไปไป ชูๆเบาลิ
บ่ลองบ่
บ่แล้ว ขี่รถเนี่ย
อ่า
เฮ็ดนี่แหละ
อ๋อ เสียงนิ่มแท้เนาะนี่ สบายดีสบายดี เอาไป พี่น้องเนาะกำลังสีเดินทางอ่าเข้าเซโน ฮะ
ขาดเข็มขัด
คาดเข็มขัดวะ
เรื่องมันบ่ดังบ่
มันบ่ได้ดังนะทางข่อยนะ ระหว่างทางออกอ่าบ้านเบาลิไปสู่ทางดำเนาะ อ่าความ ใกล้ความไกลเนี่ยก็ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยประมาณอยู่ ห้ากิโล
ซ้ำกับบ้านเฮาเนี่ย
เนาะเบาลิ
ประมาณบ้าน
ฮอดบ่
ซ้ำกันนะ
มันทางยากเนาะ
แม่นทางยากนะ
ทางเจ้ากันยากคือกัน เจ็บหนีบ
นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
ทางบ่าวเวียงชัยลูกสาวโทรหา
ลูกลูกสาวโทรนำน่ะ
เออ
ยังลูก
พ่อบ่มาบ่ว่าซั่น
คิดฮอดพ่อ เออได้พอ
ลูกสาวเพื่อน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีฮอดทางยาง
แล้วเลย
เออติดต่อ นี่ล่ะรถกับบ่หลายตอนเช้าเนาะกับบ่หลายปานใด ระหว่างทางเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแอร์เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยรถใหม่
หนาวบ่
จนหนาว
จะใช่สามมือสี่มือเลย
รถใหม่นี้
ได้ใช้ตลอด
แล่นเวียกเนาะเอ้าพี่น้องไปฮอดอ่าเซโน
แต่ทางออกทางเส้นนั่นยากเนาะทางเส้นน่ะเนาะ
นั่นมันยาว
เขาจะเขาเจ้ายังไม่ได้แปลงเนาะ
แม่น
ยาว
มันเส้นยาวกว่ากันแล้วมันยากถึงเนาะ
แม่นยากหึงระยะยาว
ใครแน่แต่น้ำมันปั๊มไอ้ห้านก็เติมไว้ให้เต็มถังแล้วแล้วไม่ได้เติมก็เสือ
โอ้
ออกหลายเทื่อกันนะ
ยังบ่ได้เติมน้ำมันอยู่เต็มถังเอามีแต่ว่าไปเบิ่งอยู่ตลาดเซโนอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ
มันก็
อ่า
ได้เปลืองไปได้ดอกเนาะตุ
บ่เปลืองบ่ได้ดอก
มัน
มาทางนั้นพ่อจ้อยอ้ายพี่น้องป้าไว้ช่างให้กระเจ้ามือส่ง
น้ำน้ำแข็ง <coughs> น้ำแข็งกับน้ำขวดน้อย
แม่
อืม
แต่น้ำน้อยหกสิบ
หกสิบแพ็คเนาะให้เบาดิสั่งน้ำก่อนพี่น้องเนาะโอ้มีน้ำก้อนมีอันนี้ครบ
ใกล้อยู่ดอกใกล้อยู่เนาะ
ใกล้เนาะบ่ได้ไกลปานใดเนาะเพิ่นได้เข้าไปส่งให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเนาะ
หนาวเนาะ
ก็มีแต่ว่าเพิ่นสิมาส่งพี่น้องเอ้ยโอ้จอถอยกล้องถอยก็แสดงว่าบ่ไกลปานใดเนาะ
เออ
เพิ่นเพิ่นก็มาส่ง
เพิ่นเข้าไปส่งน้ำคู่มืออยู่แล้วบ่
เพิ่นเพิ่นเลาะส่งมีคนงานเลาะส่งอยู่
บ่ได้แม่นวัดชนทางบ่มือแล้วตังบอกเขาไปส่งอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
เพิ่นส่งอยู่แล้วเพราะว่ามันได้ได้ก็พวกนี้มันรู้จักกันแน่เด้
โอ้คนรู้จักกันก็เลย
คือช่างติวนะคือนี่ว่าแล้วว่าจะไปมีบุญใหญ่แล้วบอกเราไปเด้อแล้วว่าแล้วมันไปงานแบบนั้นแล้วว่ะก็บ่คักบ่ได้เลย
<laughs>
เพิ่นยังให้เกียรติไปร่วมงานเนาะ
เออ
เงินคนเงินเป็นเป็นตื้อล้าน
เอาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดอ่าเซโนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันใจบ่อยากติดคืนนี่
เป็นได
จักเมื่อยแห้งจักว่า
เอาบ่ได้นอนหลายมื้อเลย
<laughs> เจ้าบ่ได้นอนหลายมื้อ
หันใจแบบบ่เต็มท้องนะหันใจลงปอดบ่เต็มที่
นอน มื้อละเล็กละน้อยเนาะ ข้อยยังนอนได้งีบหนึ่ง
เอาบ่ได้นอน หลายมื้อแหละเว้นไปทั่วได้
เชิญที่เจ้า อยู่หลายมื้อ
ช่วงเละหรือเนาะแต่ว่าเรื่องงานนี่
<laughs>
แล้วงานนี่ยังงานเฮ็ดบุญอีกช่วงเละไปอีกงั้นยังว่าเฮาเตรียมตัวเนาะงานเฮ็ดบุญมัน
เออ แม่น
ยังว่าเฮาแล้วข้าวแล้วน้ำมัน
เรา เราเตรียมตัวเตรียมหยังเราเตรียมพร้อมอิหยังก็ยังว่าอัน
สะดวก
กับจิตใจเฮาก็อาจจะดีกว่านี้
นี้กว่านี้
สะดวกสบายแล้วตอน
แม่นสภาพจิตใจเราแหละหลักๆก็ได้ครับว่า
อันนี้เนี่ยความเมื่อยก็เมื่อยจิตใจนะตัวดัก
สิดีขึ้นแหน่ เรามีแรงสู้แหน่
ปล่อยมีแต่โค้งคนได้เดี๋ยวนี้
โค้งใช้
โค้งมาพี่ดิ
อ๋อ
แต่ก็เอาลัดมันนี่แล้วมันยากอะไร
ค่าเขาเฮ็ดฟุตบาทนี่บ่ เพราะมันรถต่ำกันเรื่อยได้อยู่นี่
รถใหญ่บ่รถใหญ่เนาะ
เขาเลยเฮ็ด รถใหญ่รถจักรรถใหญ่รถจักร
ไป
แล่นทางดีแฮ่งแล่นไวเนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดลูกละนาดนี่ชะลอเด้
เออ เขาจำเป็นต้องเฮ็ดแนวนี้ นี่แหละพี่น้องเนาะ
เมืองเมืองเซโนนี่แหละสุดๆแล้วพ่อแพทย์เอ้ยเมืองนะถ้าก่อยขี่รถกายหลายเมืองแล้วเนาะตุ
แม่น
อืม
มีห้องมัดโรงหมอมันยังครบวงจรนะ
ครบวงจรเป็นแบบมันก็อันนั้นเด้แบบตัวเมืองอันนี้แหน่อยู่เซโน ก็ไคกว่าอยู่หม้องอื่นอยู่ข้อยว่าแม่นเมืองใหญ่แหน่
ยังไงเนาะ
ร้านยังบ่ค่อยเปิดได้อันนี้
แต่เช้าพู้นเนาะ ต้องเข้าพู้นแหล้วเข้า
เช้า
เขา
ในตลาด
เขาไปหาพักหา
เออ
ว้าวนะพ่อแพทย์ได้ภาษาพ่อแพทย์
เว้าไปอยู่หั้นมันก็หลายแล้ว
คนขี่รถที่แพะ
คนขี่รถไปหาถ่วงคนขี่รถ
ว่าจอยหยุดหยิดเลยได้เว้าในเดียว
<laughs> หยุดและรถมันตนหลุมเนาะว่าจ้อยเนาะ ถ้าไปหันก็
หยุดหยิดเลย
อันนั้นเท่าไหร่ยุ่นยิดแหละบ่จ้อยกายห้านเสื้อผ้านี่กันอ้ายอ้ายอยู่หั่นแหละ ซื้อเสื้อผ้าซอยเด้
ก็ได้จังบ่พากันไปทางเนาะ
เออ หันเด้ทางก็ได้พู้
ใครอยากไล่แม่นฮ้านไหนอยากไล่แม่นฮ้านนั่นแปลงเอา
ชั่วเติบ
ตาม
อัน ทาง บ่ได้พากันเปิดห้านบ่ได้ฮะ
เด้ฮ้านนี่นะนี่คำธูปเทียนนี่ฮ้านนี้
ยังยังยังเออนี่นี่นี่ท่านี้ละหมดละ
ฮ้านนี้นะชื่อแต่เก่ากะ
ชื่อจังได๋ล่ะ ธูปเทียนวะ
ธูปเทียนบ่
พู้นๆครับ
อืม บ่ได้ซื้อนะไปซื้อแล้วว่าในทุกเดือน
เอาหยังจ้ะ
เต็มมายะอยู่เนาะเอ้า
เอาหยังใช่บัด
หาพวกนี้ดอกรีโดหาพวกนี้ชาวชิเท่านั้น
ฮะ
โอ
มื้อนี้น่ะมัน้บ่ได้มีภารกิจอื่น
เขายังบ่ค่อยเปิดมันยังเช้าอยู่
ไปซื้อผักก่อนเนาะ
ซื้อผักก่อนซั้นน่ะ
ซื้อผักมีสีชอม
ฮีโร่
มื้อนี้ตัวแคบนะ
งามบ่
เอามาแล้ว
งามอยู่ดอกเงินน่ะแล้ว
ชุดชุดแล้วเนาะนี่
เออสุดๆงามงามงามก็พี่น้องไอ้ท่วงรถ
แคบนี่
พากันท่วงรถเนาะ อยากได้อยู่ดอก
เอออยากได้อยู่
พ่อน้องแฝดก็ได้ เฮ็ดจะได้ เฮือนชานก็ยังชี้เสาสมรูปสับลาบอยู่
สวยแต่แล้วพอน้องแฝดเลย
สู้สู้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ละเมืองตลาดเซโนลงมา จอดขึ้นมาหาซื้อ ผักซื้อมี
ไม่ใช่กระยามี
ซื้อแต่ผักเนาะ
มีผู้กินบ่
โอ้ย
ไปข้างพุ่นบ่
จอดพุ่นแล้วมันไก่พุ่นเนาะขึ้นพุ่น
ย่างขึ้นง่ายเด้
อ่ะย่างขึ้นง่ายได้ อ่า
รถพวกลงตลาดวะจ๊ะจอดทางนี้วะล่ะ
แม่น
จอดปีบ่
พวกนั้นเขาออกเขาเข้าบ่อยได้แถวนี้
แม่นรถมาลงตลาดรถอันนี้มาขายของ
มาอย่างนี้พวกนี้สิว่าได้เนาะ
เขาแนมอยู่ได้ทางไหน
ว่าดอกมาขายเครื่องมาอันชื่อเครื่องกับบ่ให้
<laughs> บอกแล้ว
จะไปนี่
เออมันเออมันมีทางขึ้นมาทางนี้
บ่ได้มีอันนี้เขาขึ้นส่งเครื่องได้ทาง
เออจอดนี่ก็ได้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 
จอดไว้นี่ก็ได้นะนี่เนาะ นี่นะ
แล้วก็ยางลัดขึ้นไป
เออ
จอดแล้วล่ะเพราะมันกว้างอยู่เด้พวก พื้นที่เลย ไป ซื้อผักหญ้า ผักหญ้าขาหุ่น ผักหญ้าสีส้ม เอาพี่น้องเอ้ยผมเนาะมาตลาด อ่ะ มาบ่ใจบ่ใจปลดมาบ่ใจ อ่าปลดมา ขอยืมใช้งานก่อนเด้อ หาเจ้าบ่ถ่ายคลิปเลย อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างขึ้นไป เลาะซื้อเครื่อง ก่อน ว่ามีอย่างแน่ โอ้ ตลาดตลาดเช้า เซนู เนาะบ่ใจเนาะ
แม่น
เออต่อ
ขายฮอดแนวคัน
หือ
ขายฮอดแนวคัน
เห็นบ่บ่จ่อย บ่จ่อย
แนวคัน
กะปิ
ความใจดีเพิ่นนะเพิ่นฮ้องเอาอัน อันนี้บ่เพิ่นวะ
แม่น
เอาเครื่องช่อยแน่บ่เพิ่นจะเอาให้เจ้ารถเด้
เอาโลดแหล้ว
<laughs> อืม
ชาวโลกับสิบโลกันน่ะ
สิบโลเนาะ เออ
จังหวัดชาวโล
สิบโลเฮ้ย
มาแต
อืม่
ปักช่องบอก
มาแต่ปักสองบอดอกสาม
หมาก หมากนี่นะ
เออมากันมาแต่ปักสองแต่มิงนี่มาแต่ มาแต่ชโนเอา มาบวชได้ไอ้บ่
ผัก มีแล้วบ่
ใส่เสื้อได้
ยัง
สลัดสลัด
เอายัง เอาบ่
อืม ลำถุงหนึ่ง
ขอเอาลงก่อนเด้อจะอย่าลืมจ่ายเงินเพิ่นไหน
ไม่ได้จะมีได้
เดี๋ยวนะ
นี่ให้เราเอาลงก็เด้อ
ลำถุงหนึ่ง
ขายได้มาสองแสนห้า
สบาย
สามแสน
เออ เอาพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะทางนั้นก็เข้าซอยไปทางขายเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เผือกบ่บ่เวียงชัย
แม่
เผือกกับมันเนาะ อ่าเผือกกับมัน
เฮ็ดเด้
มันเนาะ เห็ดนี่นี่เห็ดนี่
เท่าไหร่ล่ะ
บ่ได้เอาบ่พวก
ฮะ
เป็นหยัง
บอกไว้จ้ะผมซื้อก่อน
เห็ดงามอยู่เด้นี่
สามสิบ จะปลูกเองมั้นี่
ปลูกเอง
ฮะ
ปลูกเอง
เออ สามถุง สามถุงเนาะ
อ่า
เอาสามถุงนี่ละสามถุงก็เก้าสิบมัน
เอาไว้ด้วยตามตรง
อ่า
บ่จอยมาหิ้ว
อะไรแหละอะไรก็ได้ดู
สามถุงสามถุง
เอาเลือกเอาบ่จอยสามถุง
แถมให้ในว่าจะครบ
<laughs> อยากแถมเป็นถุงบ่จอย
เราก็แถมถุงเลย
เออ
เป็นแซวบ่กิน
เออ บ่ธรรมดาได้บ่จอยแซวแม่ค้า
เราก็ได้แล้ว ฮอดคอยอีกแล้ว ว่าสิแล้วหนูมาชื่อเองนี่เธอเบิ่งเด้อ ฮอดก็จะทอดแน่นอน
โอ้ต้นไม้พี่น้องเอ้ย
เอาแม่บ่ไป
เขาเจ้าปลูกให้เขาเจ้าอันกล้าเบี้ยขาย ให้ข้อยเอาหยัง
ไหม
ต้นไม้นะ บ่เอาดอกต้นไม้ผู้ใดสิเอาต้นไม้ เนาะพี่น้องเอ้ยเอาดูว่าตอนนี้ก็ได้เครื่องครบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้กลับแล้วพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนคือว่าได้ครบเนาะ
ยังยังบัด
อืม
พวก
นี่เด้
พวกฮีโร่
กระดำ กระดำอ่าถุงหนึง
น้ำกับเขาเขาเจ้ามาชงเนาะ
โอเคพี่น้องสบายดีและสวัสดี